สวัสดีครับวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาห้าโมงเย็น ที่เดิมครับ ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง นี่ ไอ้ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วมองไม่เห็นไปแล้วไอ้ตัววัดนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะมิดแล้ว เหลืออยู่ขั้นเดียว บันไดเหลือขั้นเดียวไอ้ข้างบนข้างบนไม่นับนะนับนับตรงเฉพาะบันได เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว อีกอีกไม่ถึงครึ่งเม็ดแล้วจะล้นนี่แล้ว นี่ ยื่นหัวสับไปมองเห็นว่าไม่รู้ ไอ้ตรงนี้ซึมเข้าเต็มเลย ไหลเข้าเลย พอเยอะพอเยอะเข้าก็สูบออก เป็นประวัติการเลย เหลือไม่ถึงครึ่งเม็ดแล้วเนี่ย ลืมเอา ลืมเอาตลับเม็ดมา เนี่ยประมาณนั้นประมาณสี่สิบเซนห้าสิบเซน ดูด้วยสายตานะประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็ปิ่มเลย การกระสอบทรายกันเป็นแถวเลย ไประดับน้ำ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ววัน ที่ที่เขื่อนปล่อยใหม่ยังมาไม่ถึงนี่นะ อันนี้น้ำเดิมอยู่นะน้ำเดิมที่ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะ ไอ้ที่ปล่อยใหม่ยังมาไม่ถึง